สิบสอง ผักผลไม้บำรุงไตกินแล้วไตแข็งแรงนะคะ แต่เราก็จะต้องเลือกกินให้เหมาะสมกับระยะไตของเราด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือกะหล่ำปีค่ะ ผู้ป่วยโรคไตก็สามารถทานได้ทุกระยะเลยนะคะ คนปกติทั่วไปก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สองนั่นก็คือบวบค่ะ จะเป็นบวบหอมหรือว่าบวบเหลี่ยมก็ได้นะคะ ผู้ป่วยโรคไตในทุกระยะก็คือสามารถทานได้นะคะ คนปกติทั่วไปก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อบำรุงไตของเราค่ะ อย่างที่สามนะคะ นั่นก็คือแตงกวา จะเป็นแตงกวาไทยหรือว่าแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือสามารถทานได้ทุกคนเลยนะคะ ผู้ป่วยไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนนะคะ ก็สามารถทานได้ในทุกคนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะที่ห้านะคะ เราต้องควบคุมปริมาณนิดนึงนะคะ เราสามารถใช้กระเทียมนะคะในการทำอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำผัดต่างๆนะคะ เราก็สามารถใส่กระเทียมให้กับผู้ป่วยไตทานได้นะคะ ใส่กับประมาณอ่า สามถึงสี่ กลีบเล็กนะคะ ที่เป็นกระเทียมไทย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระเทียมจีนก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักอ่า สองสาม กลีบนะคะก็คือแบบสับๆทุบๆให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปผัดทำอาหารให้กับคนไข้ทานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า กระเทียมสดไม่ควรที่จะทานนะคะ และก็ไม่ควรทานเยอะมากเกินไปด้วยเนาะ อย่างที่ห้าคือหอมหัวใหญ่นั่นเองค่ะ คนปกติทั่วไปผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้ทุกระยะเลยนะคะ แต่ก็ต้องควบคุมปริมาณด้วยเนาะ ในไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะที่ห้านะคะ อย่างที่หกก็คือพริกหวานหรือว่าพริกสามสีนั่นเองนะคะ ผู้ป่วยโรคไตในทุกระยะทานได้ คนปกติทั่วไปก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่เจ็ดสับปะรดค่ะ ทานได้ในไตทุกระยะและก็คนปกติทั่วไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะที่ห้านะคะ เราต้องคำนวณออกมาก่อนนะคะ ว่าปริมาณการทานผลไม้ที่เหมาะสมของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเราคำนวณออกมาแล้วเราสามารถทานผลไม้ได้วันละหนึ่งส่วน และเราเลือกทานสับปะรดนะคะ หนึ่งส่วนของสับปะรดก็คืออยู่ที่ หกถึงแปด ชิ้นคำเท่านั้นนะคะ เราก็ต้องเลือกทานให้เหมาะสมด้วยนะคะ ถัดไปอย่างที่แปดนั่นก็คือบลูเบอรี่ค่ะ ตรงนี้ผู้ป่วยไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ไม่ควรทานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ หรือว่าคนปกติทั่วไปก็ทานได้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ อย่างที่เก้าค่ะ แครนเบอรี่นะคะ ตัวนี้ไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ไม่ควรทานเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ หรือว่าคนปกติทั่วไปก็สามารถทานเพื่อบำรุงไตได้นะคะ อย่างที่สิบค่ะ องุ่นแดงนะคะ องุ่นแดง คนปกติทั่วไปทานได้ แต่ระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ ก็สามารถทานได้ตามต้องการเลยนะคะ แต่ก็ไม่ควรทานเยอะเกินไปเนาะ เพราะว่าองุ่นก็จะมีความหวานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะที่ห้านะคะ ตรงนี้เราต้องควบคุมปริมาณการทานนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องคำนวณก่อนนะคะ ว่าในหนึ่งวันเราทานผลไม้ได้วันละกี่ส่วนนะคะ ถ้าเราคำนวณออกมาแล้วเราทานผลไม้ได้วันละหนึ่งส่วน เราเลือกทานองุ่นแดงนะคะ เราก็ทานได้ แปดถึงสิบ ลูก ผลไม้ชนิดอื่นในวันนี้ก็ต้องไม่ทานแล้วนะคะ เพราะเราเลือกทานองุ่นไปแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ อย่างที่ สิบเอ็ด ก็คือแอปเปิลค่ะ ไตระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ หรือว่าคนปกติทั่วไปทานได้ตามต้องการเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า แอปเปิลเขียวตัวนี้ก็สามารถทานได้นะหนึ่งส่วนของแอปเปิลเขียวสามารถทานได้อยู่ที่วันละครึ่งผลกลางนะคะ ครึ่งผลกลางเท่านั้นนะคะอ่าและอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่ สิบสอง ก็คือเกากี้นะคะ หรือว่าโกจิเบอร์รี่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ไตระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ หรือว่าคนปกติทั่วไปทานได้ตามต้องการเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ควรหลีกเลี่ยงนะคะ และนี่ก็คือ สิบสอง ผักผลไม้บำรุงไตนะคะ เราก็ควรเลือกกินให้เหมาะสมกับระยะไตของเรานะคะ เพื่อที่จะช่วยดูแลไตบำรุงไตของเราให้แข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะ ระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะที่ ห้า นะคะ ผักชนิดไหนทานได้ ผลไม้ชนิดไหนทานได้ เลือกทานให้เหมาะสม แล้วก็จะต้องรู้ปริมาณการทานที่เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ค่าโพแทสเซียมไม่สูงมากเกินไป บี ยู เอ็น ไม่สูงมากเกินไป ไตจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าเราเป็นไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทานปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะเลือกชนิดอย่างไรนะคะ อ้อมขอแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวิตมีสุขเล่มนี้เลยค่ะ ที่รวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบไว้นะคะ และก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบ เมนูอาหารหวานคาวรวบรวมไว้ให้แบบครบถ้วนเลยนะคะ คู่มือเล่มนี้เป็นขนาด เอ สี่ นะคะ ด้านในปริ้นสีทุกหน้าเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข บายคุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ